สวัสดีครับวันนี้เราจะมา รีวิวนะครับการทำงานบนกอไผ่กันนะครับ เราจะขึ้นไปตัด เล่มนี้นะครับ เล่มที่ชี้ออกมาตรงนี้นะครับซึ่งมันล้มมานะครับ ทีนี้การตัดเนี่ยเราจะต้องขึ้นไปบนต้นนะครับ แต่ในนี้เพื่อให้เห็นภาพนะครับเราจะตัดด้วยปลาลังเล่มนี้นะครับ เพื่อให้เห็นภาพนะครับผมก็จะ นำกล้องขึ้นไปด้วยนะครับ เราจะเห็นภาพว่าการทำงานบนกอไผ่ทำงานยังไงนะครับ นี่คือกอที่เราจะขึ้นครับกอเล็กๆนะครับ อย่างที่ผมเรียนไปในคลิปก่อนๆนะครับว่าการขึ้นต้นไผ่เนี่ย เท้าเราจะต้องเหยียบอยู่บนตาไผ่นะครับทีนี้ การที่มีดเราจะมีเชือกคล้องแขนเนี่ย มันจะเป็นอุปสรรคนะครับอย่างมากเพราะอะไร เพราะว่าบนต้นไผ่มีลักษณะอย่างนี้ด้วยนะครับ มีพวกอย่างนี้ด้วยบางทีเราต้องกอดเราต้องจับนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเวลา การขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นลำบากนะครับเนี่ยแหละครับลักษณะอย่างนี้ครับ นี่จะเป็นการขึ้นที่ค่อนข้างจะลำบากทำงานค่อนข้างยากนะครับ แต่ต้นนี้โชคดีหน่อยที่มันต้นไม่ใหญ่นะครับแต่เราลองนึกภาพว่า ถ้าสมมติว่าเป็นต้นที่ใหญ่ๆนะครับ ต้นที่ใหญ่และสูงกว่านี้นะครับ มีการขึ้นครับขอโทษอาจจะไม่สุภาพนะครับผม บางทีอาจจะต้องผมอาจจะต้องให้เห็นเท้าด้วยนะครับ ว่าลักษณะการเหยียบเหยียบขึ้นไปยังไงนะครับ การเหยียบนะครับ เหยียบขึ้นไปนะ ต่อจากนี้นะครับผมก็คงต้องเหยียบตรงนี้แหละ เพราะมันไม่มีที่เหยียบตรงนี้จะเล็กมากนะครับ สิ่งไหนการไหนที่มันเกะกะนะครับ เกะกะไว้ที่น้ำแล้วก็ตัดออกนะครับ ตัดออกก่อนแต่เราจะจะไม่ตัดสุดนะครับเพราะว่าต้องเอาไว้จับนะครับ เนี่ยครับไอ้ตัวส้นพวกนี้ครับมันก็จะ บางในบางจังหวะมันก็จะมาคล้องอะไร พัฒนาการต่างๆที่อยู่กับมีดเราอะครับ มันก็จะมาคล้องเพราะฉะนั้น ไอ้ตัว เชือก safety ที่เข้าว่าเชือก safety ครับ เราก็ควรจะที่ต้องเอาออกนะครับ เพราะอย่างบางทีกรณีจับอย่างเงี้ยครับ นะครับกรณีจับอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องปล่อยด้ามมีดด้วยแล้วจับ บางทีต้องได้จับต้องได้กอดนะครับ ลักษณะอย่างเงี้ยพอมีเชือกปุ๊บเนี่ยมันทำงานลำบากนะครับ หรือที่เราพูดภาษาชาวบ้านว่ามันเคืองนะครับ พูดภาษาชาวบ้านว่ามันเคือง แต่ในทาง ทักษะของการใช้อาจจะบอกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่ว่าในลักษณะอย่างนี้มันค่อนข้างจะเป็น อุปสรรคในการทำงานนะครับ เห็นไหมครับว่าผมยังขึ้นไปตรงไหนไม่ได้เลยครับเพราะว่าต้องเตรียมพื้นที่ก่อนนะครับ ต้องเตรียมพื้นที่ก่อนหาที่จับหาที่ยืนนะครับ หาที่จับหาที่ยืนก่อน ทีนี้ กล้องก็จะจับมีดก็จะจับนะครับปีนก็จะปีนนะครับ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ เวลาที่เราจะเหยียบย่ำตรงไหนเราต้องดูด้วยนะครับ ว่าไอ้โคนต้นมัน แน่นหนาถาวรหรือเปล่านะครับ พอที่จะรับน้ำหนักเราไหวไหมนะครับ เราต้องเช็คสภาพเช็คทั้งโคนทั้งปลายนะครับ เช็คทั้งโคนทั้งปลายในส่วนไหนที่ เครื่องที่เป็นน้ำจะเป็นอันตรายเราต้องแต่งออกก่อนนะครับ ต้องแต่งออกก่อนนะครับ แต่งออกตัวนี้ก็ไม่น่าจะได้ต้องได้ใช้นะครับตัดออก นะครับอย่างกรณีที่มีดที่มีรูเหมือนกันนะครับมีดที่มีรูก็ไม่ควรที่จะมาใช้กับงานกอไผ่นะครับ เพราะว่าอย่างกรณีเราตัดอย่างเงี้ยครับ ที่มีรูเหมือนพวกใบผานนะครับ ที่มีรูตรงปลายนะครับ มันจะเข้ามาลักษณะอย่างเงี้ยครับ มันจะเข้าได้เร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่แนะนำนะครับ ผมไม่แนะนำให้เอามาใช้บน กอไผ่นะครับ นะครับ อย่างกรณีบางทีเราต้องจับอย่างนี้นะครับ เพราะมันไม่มีที่จับผมก็ต้องโหนอย่างนี้ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเชือกเนี่ยจึงไม่ ไม่จำเป็นนะครับ เชือกจึงไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นพยายามเอาเชือกออกนะครับ ผมมาถึงที่ยืนแล้วนะครับ ผมมาถึงที่ยืนที่จะตัดตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้ปัญหามันมีอยู่ว่า ถ้าผมตัดอย่างเงี้ย ตัวที่ผมตัดมันอยู่หน้าผมพอดีนะครับ พอมันอยู่หน้าผมผมก็ต้องหลบนะครับ เพราะว่าถ้าตัดนี่มันจะมีการฉีกนะครับ มันจะมีการฉีกแล้วมันจะอันตราย ผมก็ต้องหลบนะครับ ทีนี้การหลบเนี่ยเราก็ต้องดูทิศทางว่า ตรงไหนจะมีพื้นที่ที่จะสามารถ save save เราได้มากที่สุด ตรงไหนที่สามารถที่จะ save เราได้มากที่สุด ถ้าที่ผมมองดูนะครับ ก็คงจะเป็น มุมนี้นะครับ ก็คงเป็นมุมนี้นะผมจะหลบมามุมนี้เพราะว่า มันมีสองกิ่งตัวนี้บังผมไว้อยู่ ถ้าดีถ้าฉีกถ้าแทงยังไง มันก็จะคงจะไปฝั่งโน้นนะครับ เมื่อแทงไปฝั่งโน้นมันคงไม่มาหาผมนะครับ เพราะนั้นผมก็คงตัดมาได้แล้วนะครับ การตัดนะครับ มือหนึ่งผมก็ต้องกอดไว้นะครับ การตัดมือหนึ่งผมก็ต้องกอดไว้อย่างนี้ มือนี้ก็ต้องกอดไว้นะครับ หาที่จับนะครับ ในขณะที่อีกมือหนึ่งก็ต้องจับมีดนะครับ ทีนี้จับทั้งมีดทั้งกล้องเลย ถ้าสมมติเป็นลักษณะการจับตัดอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราไม่อยากให้ฉีกนะครับ เพราะว่ามันจะมีแรงกดตรงปลาย ถ้าเราไม่อยากให้ฉีกนะครับ เราก็ตัดด้านล่างก่อนนะครับ ก็คือตัดด้านล่างให้เป็นแผลนิดนึงก่อนนะ เห็นไหมครับว่า การตัดทำงานบนที่สูงมันไม่ใช่เหมือน มันไม่ใช่เหมือน การที่เรายืนเอามือไขว้หลังฟันบนสนามแข่งนะครับ พื้นที่สนามแข่งกับพื้นที่งานจริงมันไม่เหมือนกันนะครับ นะครับ ช่วงที่ฟันแล้วก็ฟัน ไม่ได้เยอะครับ ทีนี้ พอผมเริ่มได้แล้วผมก็จะ ขึ้นสูงนิดนึงนะครับ ทีนี้ตรงนี้ครับ ตรงเนี้ย ถ้าสมมติเป็นมีดที่ฟันแล้วปิดครับ เราจะสามไม่สามารถที่จะ control ไม้ต้นนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าอย่างบางกรณีเราต้องฟันเบิ้ลนะครับ กรณีบางกรณีต้องฟันเบิ้ลทีนี้ผมก็ เห็นไหมครับผมจะต้องฟันเบิ้ลแล้วก็ ดูที่ทางการฉีกของมันด้วยเห็นไหมครับ นะครับถ้าสมมติว่ามีดเราติดปุ๊บครับเกิดว่าถ้า ส่วนปลายของไม้มันไม่มีที่ค้ำครับ มันก็จะ ไปในทิศทางที่เรายัง ไม่ได้ควบคุมมันนะครับ นะครับ ก่อนที่ไม้จะดีด นะครับก่อนที่ไม้จะขาดบางกรณีมันอาจจะมีการดีดเราก็ต้องระวังตัวนี้ด้วยนะครับ เราก็ต้องระวังตัวนี้ด้วย เห็นไหมครับดีดแล้วเห็นไหมครับ ดีดแล้วนะครับทุก ตารางนิ้วบนกอไผ่นะครับ งานบนกอไผ่ทุกตารางนิ้วมีอันตรายทั้งนั้นนะครับเพราะนั้น การคำนวณอะไรที่ผิดพลาดเนี่ย มันก็ save ความปลอดภัยลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูให้ดีนะครับดูให้ดีว่า ไม้มันจะล้มไปทางไหนยังไงนะครับอพอเราตัดเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะจะลงแหละนะครับ เราก็จะลง ลงก็ลงทางเดิมนะครับ ลงทางเดิมถ้าสมมุติว่าเรามีความจำเป็นที่ต้องทิ้งมีดนะครับ เรามีความจำเป็นที่ต้องทิ้งมีดอย่างกรณีเนี้ย ผมอยากจะทิ้งมีดเพราะว่าผมอยากจะลงสะดวกสะดวกนะครับ หากกรณีที่เราอยากจะทิ้งมีด เราก็หย่อน ด้ามลงก่อนครับ ก็คือหย่อนด้ามลงก่อน เสร็จแล้วคุมมีดทิ้งแล้วให้มีด หงายไปด้านหลังนะครับ คุม control ให้มีด ลงไปแล้วก็ให้มีดหงายไปด้านหลังพยายามนะครับหงายไม่หงายไม่รู้แต่ ในความคิดของผมคือพยายามให้หงายไปด้านหลัง เห็นไหมครับมันก็จะหงายลงไปลักษณะอย่างนี้นะครับ พอหงายไปลักษณะอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย การที่เราจะ save คมมันมันก็ทำได้ง่ายนะครับ ก็คือยังไงไม่รู้ยังไงถ้าสมมติว่า มี เกศกิ่งไม้ใบไม้หนาๆก็พยายามพยายามหล่นลงไปแต่เราต้องจำให้ได้นะครับเราต้องจำให้ได้ว่าเราลงที่ไหนนะครับ แล้วเวลาลงก็ลงด้วยความระมัดระวังนะครับ หลังจากทิ้งมีดแล้วเราก็จะ ลงทีนี้ ทีนี้ก็คือการลง ลงก็มาที่เดิมนะครับ ลงก็มาทางเดิม ทุกที่ที่เหยียบที่ที่ที่จะทิ้งน้ำหนักนะครับ ต้องหาที่โหนไว้ด้วยนะครับสำหรับงานขึ้นกอไผ่นะครับ เพราะอย่างบางทีบางกรณีถ้าสมมติว่าตาไม้มันฉีกมันขาดนะครับ แล้วก็จะยังมีมือที่จะโหนอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูมีด ตอนที่เราทิ้งลงมานะครับ เมื่อกี้มันดังเป๊กนิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ดังเป๊กนิดหนึ่ง เนี่ยครับก็คือ การทิ้งมีด นะครับนี่คือหน้างานนะครับดูหน้างาน ไม้ที่เราฟันอยู่ด้านบนนะแล้วเราลองนึกภาพสมมติกอไม้กอใหญ่ๆนะครับ ถ้ากอใหญ่ๆในการทำงานก็จะยิ่งลำบากกว่านี้นะครับ กอใหญ่ก็ยิ่งลำบากกว่านี้เพราะว่าหนามจะเยอะนะครับแต่จริงๆจริงๆแล้วตัวนี้เป็นไผ่หวานนะครับโชคดี โชคดีที่มันเป็นไผ่หวานแล้วมันไม่ค่อยมีหนามนะครับ แต่ถ้าเป็นไม้ไผ่บ้านนะครับหนามมันจะเยอะนะครับ หนามจะเยอะมาก นี่คือต้นที่เราตัดเมื่อกี้นี้นะครับ ต้นที่เราตัดเมื่อกี้นี้ พอเราตัดแล้วทีนี้เราก็จะดึงมันลงมานะครับ นะครับ ดึงลงมาอย่างง่ายดายนะครับ นะครับคือต้นที่เราตัดลงเมื่อกี้นี้ นี่คือทักษะ พื้นฐานนะครับของการทำงานบน กอไผ่นะครับ ข้อสำคัญก็คือ มีดนะครับอย่าให้มีเชือกผูกนะครับเพราะว่ามันทำงานยากนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราขึ้นประจำ ก็สมควรที่จะมีฝักนะครับ ฝักนี่เป็นจะควรจะเป็นลักษณะสะพายหลังหรือไขว้หลังหรือไว้ทางหน้านะครับไม่ควรจะเป็น ไม่ควรที่จะเป็นฝัก หย่อนสะพายห้อยไว้ด้านข้างนะครับ เพราะว่าถ้าเวลาเราขึ้นเนี่ย มันจะทำให้ มันไปติดมันไปขัดมันไปเกี่ยวนะครับเพราะนั้นฝักเนี่ยต้องพยายามให้แนบตัวนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะมีเป็นเป็นประโยชน์สำหรับ ทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรามาตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็คงจะเป็นความรู้สำหรับหลายท่านไม่มากก็น้อยผมว่าหวังว่าอย่างนั้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
พี่หน่อย คิดถึงพี่หน่อยนะใครใจใจ